พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมศิลปากร เวียนมาบรรจบครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี นับแต่แรกสถาปนากรมศิลปากร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ตลอดจนบุคลากรของกรมศิลปากร ได้ปฏิบัติภารกิจในการทำนุบำรุงรักษา อนุรักษ์ ส่งเสริม สร้างสรรค์ เผยแพร่ สืบทอดศิลปวิทยาการทางด้านมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การดำเนินงานของกรมศิลปากร เป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนาฏศิลป์และดนตรี งานโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์ งานด้านภาษา เอกสารและหนังสือ งานสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมและช่างศิลป์ไทย รวมไปถึงงานสนับสนุนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของกรมศิลปากร อาทิ การปรับปรุงโรงละครแห่งชาติ การปรับปรุงอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ และอาคารมหาสุรสิงหนาถ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และการปรับโฉมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในส่วนภูมิภาค แม้ในช่วงที่ผ่านมา สถานการณ์หลายอย่างอาจส่งผลต่อการดำเนินงานของกรมศิลปากร แต่กรมศิลปากรไม่เคยหยุดพัฒนา ยังคงทำงานอย่างไม่ลดละ มีการปรับรูปแบบการทำงาน โดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมไปถึงภาคประชาชน เพื่อให้ผลการดำเนินการลุล่วงได้ตามเป้าหมาย และยังคงสานต่อความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง นับเป็นความภาคภูมิใจของกรมศิลปากรที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ กล่าวได้ว่าตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี กรมศิลปากรก้าวหน้ามิได้หยุดยั้ง มุ่งมั่นที่จะทำนุบำรุง สืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ และสนองงานรับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนพัฒนาบุคลากรสายงานต่างๆให้มีทักษะ ความรู้ ความสามารถในการดำเนินงานในระดับสากล เพิ่มคุณค่ามรดกศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนถ่ายทอด เผยแพร่องค์ความรู้สู่ประชาชน เพื่อเรียงร้อยทุกก้าวย่างแห่งศิลปวัฒนธรรม ให้งดงาม อยู่คู่สังคมไทยสืบไป